คู่ที่ 3
พบกับเรือดีร่องน้ำน้ำเงินนางพญานาคี ถือว่าเรือดีไม่ธรรมดาครับลำนี้ ไอ้ทีเด็ดมันมา
เจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำแดงนางพญานาคีร่องน้ำน้ำเงินครับ
เรือดีไม่ธรรมดาอย่างพี่น้องทุกคน ในขณะแข่งขันนั้นจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
สนาม ท่าศาลา
ตั้งใจทำสาวใหม่โดยนายช่างยิ่งเพชรบุรี ถือว่าเรือนี้ไม่ธรรมดาทั้งสองลำด้วย เรือของช่างใหญ่ขยอขยอ พบกับเรือของนายช่างยิ่งเพชรบุรี ว่าเรือดีไม่ธรรมดาทั้งสองลำ นางพญานาคีนั้นรองแชมป์หน้าบ้านตัวเองมาทำอะไรอ่ะ รองแชมป์ที่ตำบลหนองเบงแล้วมาทำอะไรอ่ะ เรือไม่ธรรมดาทั้งสองลำครับ เจ้าแม่ตะเคียนแก้ว ตั้งแต่ทำสาวใหม่ในปีนี้ทำใหม่ดีแล้วมากๆ หรือว่าจะทำได้หรือไม่ ล่าสุดนั้นก็ได้ รองชนะเลิศ อันดับหนึ่งประเทศไทยที่สนามเทศบาลตำบลแกละแม ว่าวันนั้นก็ ว่าลำบากหน่อยกับมวยเขาหน่อยแต่ว่าฝีพายแล้วก็ทางสนามนั้นจัดให้มันอย่างแน่นอน มาดูวันนี้ พบกันอีกรอบพบกันอีกเที่ยว กรรมการจะลงพาย
สนามเป็นสนามทางโค้งนะครับการปรับภาพมันจะตกเฟรมครับเพราะฉะนั้นแล้วจะได้ประมาณนี้ครับ
ดูตามสายตาว่านายหัวนั้นได้ยกพายแสดงถึงความไม่พร้อม กรรมการจุดไฟชี้ธงไปที่หัวงานทั้งสองลำ ดูตามสายตาว่า ร่องน้ำแดงนั้นจะได้เปรียบจังหวะเข้าเส้นชัยแต่ร่องน้ำน้ำเงินนั้นจะได้เปรียบจังหวะออก มาแล้วนะ ธรรมดาที่สามที่มันมาไป
<laughs>
ตะเคียนแก้วจะไม่ตะเคียนแก้วจะเลยจากผมปักผมปักผมออกผมวันสามฟังอุบลราชธานียังไงไม่เจอเดินทางพญานาคีผีพญานาคีผี
<laughs>
นางพญา นางพญาเอาเองเจ้าแม่ว่าเองที่นี้คนจะออกไหนจะออกหูจะออกหู ออกคอ
<laughs>
เจ้าแม่เจ้าแม่ ตอนนี้เรามี
นางพญานาคีชนะนะครับ